ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ สามร้อยหนึ่ง ถึง สามร้อยสอง ทุจริตวิปากสูตร ว่าด้วย วิบากแห่งทุจริต ภิกษุทั้งหลาย ปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผลให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งปาณาติบาตอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้เป็นผู้มีอายุน้อยแก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ อทินนาทาน การลักทรัพย์ ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งอทินนาทานอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้เป็นผู้เสื่อมโภคทรัพย์ แก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในกาม ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งกาเมสุมิจฉาจารอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้เป็นผู้มีศัตรูและเป็นผู้มีเวรแก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ มุสาวาท การพูดเท็จ ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งมุสาวาทอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง แก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ ปิสุนาวาจา การพูดส่อเสียด ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งปิสุนาวาจาอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้แตกจากมิตรแก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ ผรุสวาจา การพูดหยาบคาย ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งผรุสวาจาอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้ได้ฟังเรื่องที่ไม่น่าพอใจ แก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ สัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งสัมผัปปลาปะอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้มีวาจาที่ไม่น่าเชื่อถือ แก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย การดื่มสุราและเมรัย ที่บุคคลเสพ เจริญ ทำให้มากแล้ว ย่อมอำนวยผล ให้ไปเกิดในนรก อำนวยผล ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อำนวยผล ให้ไปเกิดในเปรตวิสัย วิบากแห่งการดื่มสุราและเมรัยอย่างเบาที่สุด ย่อมอำนวยผล ให้เป็นผู้วิกลจริตแก่ผู้เกิดเป็นมนุษย์